สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนพระกุมารเยซูสิงห์บุรี ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรดี ตามไปดูกันค่ะ
ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนในชุมชนมองเห็นความสำคัญของเด็ก จึงร่วมมือกับบาทหลวงและสภาภิบาลอย่างต่อเนื่อง จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้วยความเห็นชอบของพระคาร์ดินัลมีชัยกิจบุญชู จึงได้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนพระหฤทัยชัยมงคล และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับการอนุมัติให้จัดตั้งโรงเรียนชื่อโรงเรียนพระกุมารเยซูสิงห์บุรี และในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช้ชื่อย่อว่า พศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทหลวงอนุชาชัยเดช และนางสาวโนราระดมกิจ ครูใหญ่ และนางสาวพรพิมล ผู้ช่วยครูใหญ่ฝ่ายบริหาร ได้ดำเนินการเรื่องการของงบประมาณการก่อสร้างอาคารหลังใหม่เป็นจำนวนเงิน สามสิบเจ็ด ล้านบาท จากคณะภคินีพระหฤทัยแห่งกรุงเทพ ในโอกาสฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีของคณะ และได้รับเงินจากสังฆมณฑลนครสวรรค์อีก สิบเจ็ด ล้านบาท โรงเรียนพระกุมารเยซูสิงห์บุรี ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสามทับสอง หมู่ที่ สาม ตำบลโรงช้าง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตั้งอยู่ในสังฆมณฑลนครสวรรค์เขตที่หนึ่ง โดยรวมมีเนื้อที่ หก ไร่ สามงาน สี่ตารางวา
มีห้องสมุดค่ะ และภายในห้องสมุดนะคะ มีหนังสือให้เราเลือกอ่านได้ตามใจชอบ มีหนังสืออะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
ในห้องสมุดนะคะ มีหนังสือให้เราเลือกอ่านหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือทางจิตวิทยา หนังสือเรียน หนังสือคำศัพท์ หนังสือนิยาย แล้วก็หนังสือการ์ตูนค่ะ
ยังมีห้องคอมให้นักเรียนได้หาความรู้และศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆด้วยค่ะ
นะคะ ยังมีห้องดนตรีให้นักเรียนได้ไปฝึกและเรียนรู้เกี่ยวกับ การเล่นคีย์บอร์ดค่ะ
นอกจากเราจะมีห้องดนตรีไว้เล่นคีย์บอร์ดนะคะ เรายังมีที่ปลูกพืชผักสวนครัวและโรงเพาะเห็ดด้วยค่ะ
ตามไปดูกันเลย นี่จะเป็นมะเขือเทศแล้วก็สิ่งต่างๆ เหล่านี้ พวกเราปลูกกันเองนะคะ นี่ค่ะ
นอกจากจะมีพืชผักสวนครัวนะคะ โรงเรียนเรายังมีแปลงเกษตรด้วยค่ะ
และนี่นะคะก็คือผลผลิตของโรงเรียนเราค่ะ สามารถนำออกไปขายเพื่อที่จะนำเงินมาพัฒนาโรงเรียนได้ค่ะ
เอ่ออะไรคะเนี่ย อะไรคะ เออ เออ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อการครับ
เอ่อเรียนที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
เรียนที่นี่มาสองปีแล้วครับ
เอ่อคุณครูที่นี่ดุไหมคะ
ก็ถามว่าดุไหมก็ถ้าเราไม่ตนก็ไม่ดุครับ
เอ่ออยากจะถามว่าอยู่ที่นี่ดีหรือเปล่าคะ
ก็ ที่นี่ก็ดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโชติพงศ์ครับ ชื่อพลสวัสดิ์ครับ
รู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นนักกีฬาโรงเรียนพระกุมารคะ
ยินดีมากครับ เพราะว่าครูที่นี่เขาสอนดีมากครับ จริงครับ มีอุปกรณ์ครบครับ แล้วก็มีสนามวอลเลย์ ฟุตซอลแล้วก็สนามบอลครบเลยครับ
แล้วชอบเล่นกีฬาอะไรเหรอคะ
ชอบเล่นบอลครับ ชอบเล่นบอลเหมือนกันครับ
แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงมาเล่นตะกร้อคะ
เพราะว่าเขาบอกให้ผมเล่นอย่างนี้ครับ
What?